สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ผม lifelink นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มาต่อ Gundam นั่นแหละ แต่ว่า Gundam ตัวนี้มี story นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันสำคัญกับผมยังไงไอตัวเนี้ย Gundam ตัวเนี้ย นะฮะ ก่อนอื่นเลย ผมต้องบอกว่า ตอนนี้เดือนเมษานะครับตอนเดือนมีนาเนี่ยพอดีผม มีเรื่องเกิดกับ ตัวเองนิดหน่อยนะครับเป็นเรื่อง เศร้านะครับก็คือ มีเพื่อน ผมได้เสียเพื่อนไปนะครับ แล้วเพื่อนคนนี้ ก็เป็นคนที่ซื้อเจ้าตัว Gundam ตัวนี้ให้ก่อนหน้าที่เขาจะเสีย2วันเนี่ย เราได้เจอกันนะครับแล้วผมเคยขอยืมครีมตัด Gundam เขาไว้นะครับแล้วเขาก็เอามาให้นี่ ครีมก็อดแฮร์เลยว่าแบบโคตรเท่เลย ครีมอันละพันอะ <laughs> ครีมอันละพันอะว่าเอ้ยขอยืมหน่อยดิอะไรเงี้ย เขาก็เอามาให้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ผมก็ไม่ทันได้ต่อให้เขาดูเลยนะครับเขาก็จากไปซะก่อน เจ้าตัวนี้คือ EarthreeGundam นะครับ นี่ เป็น Limited นะครับเป็น Clear Part นั่นเอง เจ้าตัวเนี้ยผมได้มาจากเพื่อน คนเนี้ยตอน วันเกิดนะครับเขาซื้อให้วันเกิดน่ารักมากนะครับคือ นัดเจอที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรเงี้ยแบบ มาเอาหน่อยมาเอาของหน่อยอะไรเงี้ยผมเอาอะไรวะไม่ได้สั่งอะไรไว้ซะหน่อยนะฮะ พอถึงปุ๊บเขาก็ยื่นถุงมาให้แล้วก็แบบเอ้ย Happy Birthday อะไรเงี้ยแบบโอ้ยน่ารักมากนะครับคือ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ทันต่อยเขาดูนะครับ นี่แหละก็คือ Gunpla แห่งความทรงจำของผมนะครับ มันมีคำพูดของเขาอยู่คำพูดหนึ่งผมแบบตลกมากผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ เขาบอกว่าที่เขาซื้อตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวแรก Earth 3 ตัวนี้เป็นตัวแรกในภาค Re:Rise นะครับเขาบอกว่ามันมีหลายร่างอยู่แล้วตอนนั้นภาค Re:Rise มันเพิ่งออกไม่กี่ตอนเองนะฮะ มันมีหลายร่างอยู่แล้ว พี่ซื้อร่างแรกให้แล้วเองก็ซื้อร่างต่อๆไปเอง <laughs> อะไรเงี้ยนะก็คือ แบบได้เหรอวะ <laughs> มันคือ Gundam งอกเหรอ <laughs> นะฮะก็เลยโอเคเดี๋ยวผมจะต่อทุกร่างที่มันมีเลยนะฮะแต่คงไม่ได้แบบเคลียร์อย่างนี้ทุกตัวนะไม่รู้จะหาได้ไหมนะฮะแต่ก็ ถ้าใครมีอยากขายติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ใน description เนาะ นี่แหละครับจะมาต่อเจ้า Earth 3 Clear Part ตัวนี้ให้ดูกันนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนผมต้องออกตัวก่อนเลยว่าผมยังไม่เคยดูภาค Re:Rise นะครับผม ดูแค่แบบตอนเดียวอะเรียกว่าดูไหมอย่าเรียกว่าดูเลยดีกว่านะฮะ แต่ก็ รู้ว่านิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยว เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Earth 3 ตัวเนี้ยมันจะเท่ขนาดไหนไป
นี่เสริมให้นะทุกคน นี่ใต้กล่องอะ มันมีแบบบอกด้วยว่าส่วนประกอบขาตั้ง ทีแรกผมก็เอ๊ะมีขาตั้งเหรอวะ พอดูดีๆเอ้ามีเว้ย เป็นส่วนสีฟ้าด้วยขาตั้ง โอเคนะ ไปดูตอนต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจับเวลาด้วย นี่ 1 2 3 นี่นะทุกคน ตรงเนี้ย C6 เนี่ย เขาใส่ไว้แล้วนะว่าอย่าตัดแง่งนี้นะ นี่นี่นี่ นี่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 แง่งเห็นไหมเห็นไหม หนูนี้พยายามแบบไม่ตัดทิ้งแล้วนะ นี่ดูดิยังเหมือนโดนไปหน่อยนึงเลย ตรงนี้ระวังนะ โคตรเท่อะมีความแบบดูดิ ยิงหลังด้วยอะ โคตรเท่ เฮ้ย ทุกคน ส่วนหัวเสร็จแล้ว นี่ส่วนหัวเล็กแบบเล็กมาก ดูดีคอสีเขียวตรงด้านบนดิ เนี่ยดูดีคอแบบเล็กมาก ดูดิ แล้วด้านหลังก็มีอีก คือแบบ โอ้โห จะเล็กไปไหน อ่ะ อันนี้ส่วนตัวโคตรเท่อะชอบมาก มีแบบ มีด้วยอะเหมือนแบบไอพ่นอะไรเงี้ย อันนี้ส่วนเอวนะครับ หน้าแรกก็คือครึ่งตัวแล้วอะ <laughs> โอเค มาต่อกันดีกว่า โอ้โห ทุกคน นี่นะ พอดูแล้วแบบผมต้องให้ดูก่อนเลยอะเพราะว่า ขั้นตอนเนี้ยที่มันสำเร็จแล้วเนี่ย มันเป็นแค่คอ Gundam ก็คือเป็นแค่ตัวเล็ก แล้ว มีอาวุธเราข้ามไป อันนี้มี Earth Armor Earth Armor ก็คือ เหมือนเป็นเกาะคือภาคเนี้ยผมยังไม่ได้ดูไง แล้วมันก็เลยกลายเป็น EarthreeGundam คือเหมือนมันเอาแบบส่วนจากตัวยานตรงเนี้ยมาใส่ตัวคอปุ๊บ แล้วก็กลายเป็น Earth 3 ผมน่าจะดูก่อนที่จะมาต่อตัวนี้ โอ้ยงง มันจะ สามารถที่จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ได้ไหม หรือมันอาจจะต้องเป็นแบบนี้ มันอาจจะต้องเป็นแบบนี้นะ เนี่ย คือยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ทุกคน มีไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ คือมันบอกวิธีอยู่ว่าแบบ โอ้โห ต้องเอา part จากไอตัว Earth Armor ออกมาใส่เนี่ยเห็นปะ มีการแบบถอดมือ มีการแบบเนี่ยบิดตัวรองเท้าอะไรเงี้ย โอ้โห วุ่นวายอ่ะ เอางี้ งั้นเดี๋ยวจะ ทำให้ตรงนี้เสร็จก่อนนะ แล้วก็มา Earth Armor ต่อ โอเค โอเค โอเคแหละ โอเค ตอนนี้กำลังต่อแขน แล้วแบบพอดีเหลือบมาเห็นแล้วแบบ คือ โอ้โห แบบงงอ่ะ เลยต้องแบบ ต้องดูอย่างนี้ก่อนเลยอะนะทุกคน โอเค ต่อกันดีกว่า ทุกคนอันนี้แบบ โคตรเท่อะคือต่อตรงนี้นะขานะทีแรกดูก็แบบไม่เข้าใจเว้ยพอลองต่อปุ๊บ เชดคือแบบมีความแบบโอ้โหอย่างเท่อะเจ๋งว่ะชอบนะอันนี้คือขาของตัวคอนะดูกันต่อดีกว่า ทุกคน เสร็จแล้วเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะเนี่ย เห็นป่ะมัน complete แล้วเห็นไหม มานะตัวก่อนแล้วก็ ปึ๊บ เอาหัว สวมเข้าไป แขน ต่อมาส่วนตัว อันนี้เหมือนมันให้ใส่ขาไปเลย ก็ใส่อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ ทีนี้มาประกบกัน โอ้ย โอเค เฮ้ยคอมัน ตัวจิ๋วมากเลยอะคือแบบเฮ้ย ตัวแบบ ตัวจิ๋วอะเทียบ ขนาดกับ iPhone ดูนะ iPhone 10 นะดูดิ คือ <laughs> ตัวจิ๋วอะดูดิ ต่อไปเรามา นี่ดีกว่า Earth Armor โอเคทุกคนตอนนี้เรา Earth Armor เหมือนจะเสร็จแล้วนะเรามาประกอบพร้อมกันเลยอ่ะ เนี่ย แค่ไอตัว Earth Armor เนี่ยนานมากใช้เวลาเทียบเท่ากับตัวคอ Gundam เลยผมก็แบบงงด้วยงมส่วนประกอบมันอีกแบบโอ้โห นานมาก คือง่ายๆเลย ไอตัว Earth Armor เนี่ย คือมันรวมส่วนต่างๆอ่ะ มาเป็นแบบมาอยู่ในก้อนเดียวให้เป็นเหมือนยาน เนี่ย ดูง่ายๆเลย ดูแบบจากประสบการณ์นะ นี่ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เนี่ยขา เนี่ย น่าจะเป็นส่วนตัวนะ ตรงเนี้ย เนี่ย ส่วนตรงเนี้ยต้องเป็นตรงเอวแน่นอนนะครับ ไอตัวสีฟ้าเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยหัวไหล่ ชิ้นเนี้ยผมว่าหัวไหล่ชัวร์ เอาจริงไอเนี่ยยากนะ ยากมากทุกคน อาจจะเป็นเพราะแบบผมไม่เคยประกอบแบบนี้ด้วย เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ นี่อันนี้จะเป็นขาตั้งใช่ไหมนี่ขาตั้งอ่ะ เอามาตั้ง จิ้ม จึ๊ก เสร็จแล้วทุกคน นี่ Earth Armor กับคอ Gundam ทุกคน ดูดิ ผมใช้เวลาอ่ะ2 ชั่วโมง 50 นาทีทุกคน ผมไม่เคยต่อ HG นานขนาดนี้มาก่อนแบบโหนานมาก โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่า วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ก็จบกันไปนะครับกับการต่อ EarthreeGundam ผมขอให้มันเป็นคอ Gundam ต่อไปนะ แล้วก็ตรงนี้ให้เป็น Earth Armor ไปก่อนนะครับ ผมขอติดไว้ก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวขอไปดูก่อน <laughs> คือขอไปดูก่อนคือแบบหน้าตามันเป็นยังไงอะไรไงอะไรนะครับ แต่ต้องบอกตรงว่า part clear มันแบบมันไม่ใช่ clear ธรรมดานะ มันเป็นแบบ clear แบบฟุ้งฟิ้งอ่ะดูดิ มีแบบมี glitter ด้วยนะ เป็นการต่อ clear ครั้งแรกผมบอกเลยว่ายากมากนะฮะ เพราะว่า part clear เนี่ยมันพลาดไม่ได้ ถ้าครีมตัดไม่ดีเนี่ย หรือว่าตัดไม่เป็นอ่ะนะฮะ มันเป็นรอยเลย คือเป็นรอยแบบแก้ยากด้วย เป็นรอยชัดแน่นอน เห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็แต่จริงๆผมชอบเจ้าตัว Earth Armor นี่นะ คือเท่มากนะฮะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเด่นในกล่องนี้นะ คือมีฐานตั้งให้ทั้ง2อัน ทั้งคอ Gundam ทั้งตัว Earth Armor นะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ คือมันเดาได้ว่าชิ้นส่วนไหนเป็นชิ้นส่วนอะไรอะไรเงี้ย อย่างง่ายๆเนี่ยข้างล่างเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยขาแน่นอนนะฮะ อย่างเงี้ย อย่างตรงเนี้ยอะ ตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เป็นเอวแน่นอนนะฮะ ก็ เดี๋ยวไว้ร่างต่อไปเดี๋ยวผมจะมาประกอบร่างตัวนี้ให้ดูกันนะครับว่าพอเอาไอ้ part สีฟ้ามาใส่ในคอ Gundam แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ พูดถึงเรื่องคีมตัดอันนี้ผม ว่ามันมีดีที่ หัวมันเล็ก ส่วน มันตัดดีกว่าคีมที่ผมมีไหมผมว่าก็พอๆกันนะครับ ก็ถ้าใครต้องการแบบหัวเล็กๆหน่อยเข้าง่ายๆ ข้อดีก็คือเข้าตามซอกง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบลุ้นไม่ต้องแบบจะโดนไหมอะไรเงี้ยนะฮะ แนะนำเลยมันเป็นครีมที่ดีมากนะครับ แนะนำต้องมี <laughs> นะฮะก็ จบกันไปนะครับกับGunpla แห่งความทรงจำของผม อย่าลืมนะฮะถ้าใครมีซีรีส์ Earth 3ร่างไหนก็ได้นะครับ ก็เอามาส่งต่อให้ผมได้นะครับ ผมทำครบทุกร่างแหละนะฮะแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ขนาดไหน แค่ต่อก็คิดถึงแล้วนะฮะจบกันเท่านี้ดีกว่าแล้วมันจะดราม่าไปกว่านี้นะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับผม Life Link แล้วก็Gunpla แห่งความทรงจำวันนี้นะครับ EarthreeGundam นะ เท่มากบอกเลยว่าเท่จริงๆนะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย